ทานสองชุดเนี่ยคือร้อยเปอร์เซ็นเลยไม่มีอาการอีกเลยว้าวถือว่าแบบยาแก้ปวดอะไรก็คือไม่ได้แตกเลยแม็กทานจริงใช่ไหมคะใช่ครับไม่ได้เป็นหน้าไม้ไผ่ไม่ครับสวัสดีค่ะวันนี้นะคะใบไผ่ก็จะมาสัมภาษณ์แม็กนะคะที่มีอาการดีขึ้นนะคะปวดหลังปวดเอวนะคะล้าวลงขาเดี๋ยวมาดูว่าทําไมวันนี้แม็กถึงมีอาการดีขึ้นนะคะก่อนอื่นเราก็อยากจะสัมภาษณ์แม็กข่ะวว่าเมื่อก่อนแม็กมีอาการเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยค่ะเมื่อก่อนอาการที่เป็นอยู่ก็คือมีอาการปวดหลังปวดเอว ปวดล้าวลงขาคือเวลาแบบเรานั่งนานๆเนี่ยแล้วเวลาเราจะยืนอ่ะมันจะเดินเลยไม่ได้มันต้องหยุดสักพักนึงก่อนจะเดินได้โอ้ต้องยืนขึ้นมายืดทรงตัวก่อนใช่ครัก่อนที่จะก้าวหูเป็นขั้นนั้นเลยใช่ไหมคใช่ครับแล้วแบบมีชาปลายเท้าแล้วหรือยังอาการชาปลายเท้าเริ่มมีครับนั้นเริ่มมีแล้วแล้วแมกรักษาแบบไหนอยู่ครับก็คือไปรักษามาหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการไปหาหมอไปฝังเข็มแล้วก็ไปฉีดยา ทำทุกอย่างทำทุกอย่างแล้วจัดกระดูกก็เคยไปแล้วโอ้แล้วเป็นอาการเลยพอทําแล้วตอนจัดนะก็คือรู้สึกรู้สึกว่าดีแต่ได้แค่ประมาณสามวันก็กลับมาปวดอีกใช่กลับมาปวดอีกอาการนี้เป็นอยู่ทั้งหมดเนี่ยเป็นมานาหรือยังคะโอ้เป็นมาก็ก็คือเป็นสิบปีนะสิบปีนะคะเธอผมเป็นตั้งแต่อายุในน้อยเลยอืมทําอาชีพอะไรอยู่คะก็คืออาชีพที่ทําที่เคยทํามานี่คือจะไม่ว่าจะเป็นการอานยกของหนักก็คือเราเป็นช่างซ่อมรถมาก่อนอ่าแล้วก็ขับรถนานขับรถไกล ครับคือส่วนมากคือนั่งนานกับยกของหนักหลกัหลกๆเลยมันก็เลยให้ทําทให้เราเป็นถูกต้องไหมครับเป็นยังไงบ้างคะแม้พอมาได้มาเจอสารสกัดสองกระปุกนี้ทานไปแล้วอะคา่ะอาการเป็นยังไงบ้างพอมาเจอสารสกัดสองตัวนี้ทานไปสิบห้าวันอาการปวดอาการชาเริ่มเบาครับาจากที่ว่าจากที่ว่าเคยนั่งนั่งนานๆแล้วยืนจะเดินเลยไม่ได้เลยคือตอนทานไปแล้วสามารถเดินได้แบบไม่ต้องไม่ต้องยืนทรงตัวก่อนนะครับโอ้สิบห้าวันเลยค่ะแล้วทานไปกี่วันถึงแบบว่ารู้สึกดีขึ้นคือทานไป หมดชุดอะชุดแรกอะคือก็คือทานคู่นี้นะคะหมดหนึ่งเดือนนะคะก็คืออาการเป็นไงบ้างอาการปวดนี่คือแทบจะไม่มีเลยหายไปเลยประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะใช่ครับรู้สึกว่ามันเบาขึ้นโล่งเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ของผมประมาณสิบห้าวันครับสิบห้าวันอาการเบาลดลงเห็นชัดเลยโอ้แล้วทานไปกี่กระปุกถึงเรียกว่าแบบอ่าก็คือถ้าสําหรับผมนะของผมดีขึ้นเลยก็คือสองกระปุกนี่คือไม่มีอาการอีกแล้วสองชุดไม่มีอาการอีกแล้ว 2อชุดนะคะก็คือทานแบบนี้ค่ะสเดือนเนาะก็อาการคือดีขึ้นเบาโลงประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ได้ทาน2อชุดเนี่ยคือร้อเปลยไม่มีอาการอีกเลยว้าวถือว่าแบบดียาแก้ปวดอะไรก็คือไม่ได้แตกเลยแม็กทานจริงใช่ไหมคะใช่ครับไม่ได้เป็นหน้าไม้ไผ่ไม่ครับอ่าสำหรับคนไหนนะคะที่มีอาการเหมือนแม็กนะคะก็สามารถติดต่อมาในอินบ็อกซ์ได้เลยค่ะจะมีเจ้าหน้าที่เฉพาะทางนะคะคอยให้คำปรึกษาอยู่ค่ะ